อันนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะฮะระหว่างรถไฟฟ้าสีแดงกับ อ่า MRT อันนี้ก็จะบอกว่าระยะทางเท่าไหร่ที่เราจะต้องเดินไป เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้กัน เราไปขึ้น MRT จากสถานีกลางบางซื่อไป เอ่อที่ไหนดีสักที่นี่แหละ <laughs> นั่นแหละครับตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวของ MRT บางซื่อแล้วฮะ อ่าข้างหลังเรานี้จะเป็นห้องน้ำเนี่ยจะมีห้องน้ำด้วย นะฮะก็ แล้วก็มีข้อห้าม ข้างในจะซื้อตั๋วแบบนี้ วิธีซื้อตั๋วของ MRT ก็ เอ่อเราสามารถหยอดเหรียญก็ได้แล้วก็ใส่แบงก์ก็ได้ นี่ อันนี้ถ้าเป็นตู้เนี่ยจะสามารถ เอ่อใช้ได้แค่เงินสดแต่ถ้า ไปซื้อที่ตู้จะสามารถ อ่า สแกนจ่ายได้แล้วก็แล้วก็บัตร วีซ่าสามารถไปแตะจ่ายได้เลย ใช่ MRT ก็จะมีหลายช่องทาง แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรา จะไม่ซื้อเพราะว่าผมทำเป็นบัตรของ Student Card ไว้ก็คือเติมเงินเข้าไปแล้วก็ สามารถใช้งานได้เลย เสร็จแล้วง่ายมากเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป อ่าเตาปูนหรือว่า อ่าสักที่เนี่ยแหละเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน <laughs>
นี่ต้องย้ายคิวทีนาน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีเตาปูนนะฮะ สถานีเตาปูนเป็นสถานี interchange ระหว่างสายสีม่วงกับสายสีน้ำเงินซึ่ง ชานชาลาค่อนข้างที่จะ งงมากๆเลย <laughs> ไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงยังไง มันเขียนว่าทางออก ดูสิว่าเราจะลงไปที่ไหน เอาจริงๆสถานีนี้ค่อนข้างงง งงถึงงงมาก เพราะว่าเขา แยกเอ่อตัวของสีน้ำเงิน เป็นชั้นสองแล้วก็ อ่าสีม่วงเป็นชั้นสาม ซึ่ง คือเราเข้ามาในตัวสถานีเราจะเจอแต่สีม่วงเต็มไปหมดเลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อเหมือนขึ้นไปก็จะเจอสีม่วง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราเจอสีน้ำเงินก่อนแล้วก็ค่อยสีม่วงแต่ นั่นแหละฮะก็ แต่สถานีอื่นจะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนี้ก็จะเหมือนกับเอ่อ บี ที เอส หรือว่า MRT หรือ Airport Link ที่เราพานั่งเลยก็คือเดินลงมาก็สามารถออกได้ง่าย ๆ เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ออกกัน อันนี้เป็นบันไดเลื่อนเหมือนกัน โอเค คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ฮะ ไว้เดี๋ยวพาไปพานั่งอะไรอีกก็ ติดตามกันต่อไปครับ บ๊ายบาย